ก็ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ ชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ตามน้ำหนักนะคะ ที่ต้องการ ก็ เราก็จะคลุมผ้านะคะ ส่วน จะคลุมผ้านะคะ ทีนี้ก่อนที่จะคลุมเมื่อกี้นี่ช่างเอี๋ยวก็ได้เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะ ไม้นะคะ มันจะมีด้านข้างๆรถเนาะก็เกลี่ยมันนะคะ มัน แล้วทีเนี้ย อันนี้จะพูดกันด้วยเรื่องน้ำหนักหายนะคะ บางทีคือมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง มันไม่ได้แค่เฉพาะเป็นองค์ประกอบอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับ คนขับ แมคโคร คนเดียวแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนขับรถคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันคือรวมๆกัน ถ้า คือ เนี่ยไม้สับโอ้ ไม้สับเนี่ยมันใส่พูนมาแบบนี้เนาะ ทีนี้ พอมันพูนอย่างเงี้ยพอเวลาช่วงระยะทางที่เราขับไปอ่ะ มันก็ เขย่าอะเนาะมันก็เขย่าเขย่านะคะ มันก็จะยุบลงยุบลงยุบลงอย่างเงี้ยเนาะเพราะตอนที่แมคโครตักอะถามว่าเขากดไหมเขาก็กดแล้วนะ แต่ทีนี้ อย่างว่าแหละมันเป็นธรรมดาเนาะใครจะมาเดินจิ้มเดินกดทีละนิดเนาะแมคโครมันก็ปากมันก็กดลงไปใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอเวลาระหว่างทางที่เราไปอ่ะมันก็เขย่าเขย่ามันก็ยุบลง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 ทีนี้ผ้าใบอ่ะที่เราดึงตั้งแต่จากโรงงานนะคะมันก็ จะหลวมพอเวลาเราไป อันนี้คนขับอ่ะก็จะต้องคิดเอาเองนะคะต้องคิดเอาเองต้องดูว่าระยะทางถึงแค่ไหนตรงไหนที่แล้วที่ตัวเองจอดด้วยสมควรที่จะดึงผ้าใบไหมแต่ถ้าจอดอ่ะจริงๆจอดปุ๊บเราก็เดินสำรวจดูผ้าใบนิดนึงมันก็ไม่เสียเวลานะคะทีเนี้ยอย่างเกลี่ยข้างๆเพราะว่าข้างๆอ่ะมันจะบางทีอ่ะถ้าเราไม่รูดข้างๆเนาะเอาไม้เขี่ยๆข้างๆมันก็จะร่วงข้างทางร่วงระหว่างทางไงทีนี้มันก็จะมีบางทีอ่ะชาวบ้านหรืออะไรคนใช้ถนนอย่างนี้เนาะร้องเรียนมันก็มีหลายอย่างอะค่ะคือนั่นแหละ ก็ ธรรมดาอันนี้ก็ต้องแบบร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะช่วยกัน คนขับรถก็ช่วยเถ้าแก่นะคะมันก็เหมือนช่วยกันเพราะว่า บางทีน้ำหนักหายเยอะเกินอ่ะเราก็โดนหักนะคะเป็นกิโลไปเนาะพอน้ำหนักหายเยอะ แล้วน้ำหนักอะที่เราอะชั่งออกไปจากนี่น้ำหนักเท่านี้พอไปถึงนู่นน้ำหนักหายไปเยอะพอหายเยอะปุ๊บก็โดนหักหายเกิน จำนวนที่เขากำหนดไว้นะคะว่าให้เขาหายได้หายได้กี่กิโลบางโรงงานก็อาจจะหายได้แค่200บางโรงงานก็300บางโรงงาน400 500ก็ว่ากันไปค่ะแล้วแต่ละโรงงานแต่ละบริษัทมันก็ไม่เหมือนกันนะคะกฎเกณฑ์ของเขาก็ไม่เหมือนกันส่วน ที่หายเกินที่เขากำหนดเขาปรับเขาคิดกี่บาทนั้น มันก็แล้วแต่เขาอีกอยู่ที่กฎของเขาอีกเนาะแต่ละที่มันไม่เหมือนกันมันจะ นั่นแหละมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่ทีนี้เอาน้ำหนักที่หายนะคะ ไปคูณกับจำนวนเงินที่มันหายที่น้ำหนักที่หายไป แล้วทีนี้ก็ต้องมาคำนวณว่ามันหายเท่าไหร่ หายเท่าไหร่ไปคูณจำนวนกิโลที่เขาตั้งไว้สมมุติเขาตั้งไว้กิโลละ3 บาทอ่ะก็เอาไปค่ะ คูณไป100 โล200 โลที่เกินมาไปคูณเป็นเงินเท่าไหร่ ทีนี้จากแทนที่เราจะเหลือตรงนั้น มันก็กลายเป็นต้องไปลบ ไปหักลบส่วนตรงนั้นเพิ่มเติมอีกนะคะ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ฉะนั้น คนขับรถนะคะ ไปก็ต้องช่วย ดูแลกันไปเนาะเพราะว่าการที่ไม่ใช่ว่า เป็นลูกน้องแล้วก็จะขับทำตามใจตามสบายแบบไปไปไปก็ไม่ได้ ทีนี้เถ้าแก่เหลือน้อยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ มันก็อาจจะมีผลพวงให้ต้องแบบมีปากมีเสียงก็ต้องบอกต้องอะไรกัน มันก็เป็นธรรมดาเนาะ ก็ต้องบอกต้องอะไรกันไปว่า เออนะเองขับเองต้องดูแลหน่อยนะ ต้องอย่างนี้อย่างนี้คือนั่นแหละบางคนอ่ะใหม่ บางคนไม่รู้ บางคนที่ขับด้านนี้อยู่แล้วก็อาจจะรู้อาจจะเข้าใจนะคะ เรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักหายทำยังไง จอดรถต้องดึงผ้าต้องอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ก็จะประมาณนั้นเลย นี่ก็ เราก็ต้องดูแลกันไปค่ะ พอถึงปลายทาง เพราะว่ากว่าเราที่เราจะไปถึงปลายทางเนี่ยมันก็ระยะทางไม่ใช่น้อยๆเนาะ500 กว่าโล500 กว่าโลนะคะ กว่าที่เราจะไปถึง ก็นั่นแหละ มันก็เป็นหลุมเป็นบ่อเขย่าเขย่าเขย่ากันไป ก็ต้องจอดดูนะคะ จอดช่วยกันดู นิดนึงนะคะว่ามันเป็นแบบไหนนี่ ก็อันนี้ก็เตรียมคลุมผ้านะคะ คลุมผ้าออก ก็ประมาณนั้น อันนี้ว่าด้วยเรื่องน้ำหนักหายนะคะ เรื่องน้ำหนักหายก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันทุกฝ่ายค่ะ ไม่ใช่ฝ่ายเดียว ไม่ใช่ความรับผิดชอบของหน้าที่ใดคนใดคนหนึ่งนะคะ รับผิดชอบร่วมกันค่ะ คือช่วยกันอย่างบางทีคนขับแมคโครเขาไอ้นี่คนขับรถก็เวลาตอนขึ้นของก็ช่วยบอกช่วยดูอย่างนี้เนาะประมาณนั้นนะคะ มันก็เหมือนช่วยกันดูแลนะคะ ทีนี้ถึงเขาบอกว่ามีลูกน้องดี ลูกน้องช่วยดูแลก็ดีไปค่ะ ก็ถือว่าดีไป ก็หลังจาก นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นก็ฝากไว้ นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกคนไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรใครนะคะ แต่แค่ว่าเราก็มาฝากไว้ให้เป็นกำลังใจนะคะ กับทุกๆคนนะคะว่า แบบหน้างานนี้อย่างเงี้ยเราเป็นเถ้าแก่ ตอนเนี้ยเราก็บริหารธุรกิจของเราเอง เราก็ คิดนะว่า เออมันอย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยเราก็มาคำนวณนะคะ เที่ยวหนึ่งมันเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย แล้วถ้ามันน้ำหนัก แล้วถ้ารถบางคันเนี่ยที่คอกต่ำๆแล้วใส่ไม่ได้น้ำหนัก แล้วไปหาอีก เออ น้ำหนักก็ไม่ได้ตามมาตรฐานไม่น้ำหนักก็ไม่ได้แล้วกว่าจะไปถึง แล้วมันน้ำหนักหายอีกหายเกินที่กำหนดอีกอย่างเงี้ย มันไปโดนหักตรงนั้นอีกเนี่ย มันก็ แทบไม่เหลือค่ะ วิ่งไปทีนี้มันก็รถมันก็มีค่าสึกหรอเนาะค่าสึกหรอ โอ้ยเอา ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ FC ก็ อันนี้ก็พูดกันด้วยเรื่องน้ำหนัก น้ำหนัก น้ำหนัก น้ำหนักสินค้านะคะ น้ำหนักสินค้าเราก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนั่นแหละค่ะ ทุกคนทุกอาชีพนะคะ บางทีก็ คนที่เป็นลูกน้องนะคะ บางครั้งเถ้าแก่พูดนิดๆหน่อยๆก็อย่าถือสา กันนะคะ เพราะว่า บางครั้งก็มันก็เป็นการพูดกล่าวกันธรรมดาค่ะ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็เป็นการเนาะมันก็ธรรมดามันก็ต้องมีพูดกันบ้างนะคะ บอกอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นนะคะ มันไม่ได้ว่าอะไรเยอะแยะเนาะ ก็ประมาณนั้น เพราะว่าการที่เป็นเถ้าแก่มันไม่ได้ง่ายนะคะ มันความรับผิดชอบมันเยอะกว่าเดิมอย่างที่บอกนะคะ มันต้องดูแลอะไรเยอะกว่าเดิม ก็นี่ก็ เนี่ยอย่างที่บอกว่าคันนี้ก็ต้องเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่ะก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มเปลี่ยนยางมาแล้ว4เส้น ตอนนี้เหลืออีก4เส้นเพราะว่าล้อหน้าคู่หน้าเปลี่ยนไปแล้ว เรามีอะไหล่มาเส้นหนึ่งเราเปลี่ยนไปเส้นหนึ่งแล้วโอเคจบ balance กัน พอตัวแม่เราเปลี่ยนไปได้แล้ว4คู่ตอนนี้อ่ะมันก็คืออันไหนที่มันไปร่อนก่อนแล้วก็เปลี่ยนหมุนไปค่ะ เงินมันก็เป็นมันเป็นค่าใช้จ่ายเนาะมันก็ต้องมาหมุนหมุนนะคะ หมุนตอนนี้ก็เหลืออีกสี่ล้อ ก็วิ่งไปอีกนะคะ อาจจะรอบนี้ก็อาจจะได้เปลี่ยนหรืออะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องน้ำหนักก็เนี่ยค่ะ มัดข้างๆพอเดี๋ยวพอไปไปไปปุ๊บมันหลวมลงก็มัดมัดอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันดูแลนะคะ ช่วยกันดูแล ก็ฝากเป็นกำลังใจนั่นแหละค่ะ ให้กับทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าจะด้านเป็นเถ้าแก่หรือด้านลูกน้องนะคะ ก็ เข้าใจในมุมของเถ้าแก่บ้าง เข้าใจในเราก็เข้าใจในมุมของลูกน้องอะไรอย่างนี้เนาะก็ธรรมดาค่ะ ต้องเข้าใจกันนิดนึง ก็นี่ค่ะ ก็โอเคค่ะ FC คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเราพูดด้วยเรื่องน้ำหนักหายนะคะ ของน้ำหนักรถ น้ำหนักไม้ น้ำหนักสินค้าที่หายอ่ะ เดี๋ยวเอาไม้ให้เขาก่อน โอเคค่ะ FC เดี๋ยวเราคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ว่าด้วยเรื่องน้ำหนักหายนะคะ เรื่องคลิปนี้เรา เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC บ๊ายบาย สู้ๆทุกคนนะคะ